วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับกับ 100 กิโลกับรองเท้าคู่นี้ครับ Nike Zoom X Invincible Run นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้าคู่นี้มาเล่าให้ฟังครับ Nike Zoom X Invincible Run นะครับ หลังจากที่ได้วิ่งมา 100 กิโลนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกมุมมองต่างๆ ที่ผมได้ลองใช้มาตลอด 100 กิโลนี้นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการจ้างของ Nike นะครับ ผมแค่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในมุมมองของคนที่ได้ใช้จริงๆนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแต่จริงๆแล้วผมเคยทดลองวิ่งคู่นี้ไปแล้วทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถกดคลิกตัว i ด้านบนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยยังไงกดดูได้นะครับ คนที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยก็สามารถมีโอกาสได้รับกล่องรองเท้า keepinbox นะครับด้านหลังนะครับ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ หรือว่าถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของกล่องรองเท้านะครับ สามารถสแกน QR Code ด้านหน้านะครับ แอดไลน์นะครับ แล้วไปคุยกับเขานะครับ แล้วแจ้งว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับผม หน้าผ้าของเจ้าตัว Invincible Run นะครับทำจาก Flyknit นะครับ มันจะดูออกหนาๆหน่อยนะ แต่ระบายอากาศโอเคนะครับ ไม่อบนะครับ โอเคนะครับ ระบายอากาศโอเคนะครับ ส่วนของตัวเชือกอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วมันจะออกหนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็สากด้วยนะ แต่มันจะทำให้ผูกเชือกแล้วไม่ค่อยหลุดนะครับ โอเคนะครับเนี่ยที่ล็อกข้อเท้าเนี่ยผมว่าล็อกข้อเท้าได้โอเค ใส่เข้าไปในเท้าใส่เข้าไปในนี้เนี่ยรู้สึกนุ่มสบายเลย เพราะสังเกตดูมีฟองน้ำตรงนี้นะครับ save ข้อเท้าได้ดีนะครับ มี heel clip นะครับ โอเค ใส่เข้าไปแล้วนุ่มเลยนะครับ แต่ถามว่าใส่เข้าไปแล้วรู้สึกหนักไหม อาจจะรู้สึกหนักนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าเดินเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเราเดินบนโฟมจริงๆ เพราะว่าโฟมที่เขาให้มาค่อนข้างหนานะครับ ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ 37มิลลิเมตรนะ ด้านหน้าอยู่ที่ 28มิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop 9นะครับ แต่เป็นรองเท้า drop 9ที่มีพื้นค่อนข้างหนานะครับ เดินเข้าไปแล้วรู้สึกนุ่มนะ นุ่มจากโฟม Zoom X นะครับ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยรู้สึกได้ถึงแบบเหมือนวิ่งบนโฟมตรงนี้เลยนะครับ รู้สึกถึงได้ถึงโฟมตรงนี้นะครับ นุ่มและเด้งเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เอาไว้วิ่งยาวๆ วิ่งเรื่อยๆแต่ผมเป็นคนไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ ก็วิ่งโดยประมาณก็คือ pace 6 pace 7 pace 8นะครับวิ่งโซน 2 วิ่งโซน 3 อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วมากนะ ก็ใส่รองเท้าคู่นี้กะว่าวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลารู้สึกว่าเอ้ยต้องการวิ่งยาวๆ ต้องการมีความนุ่มสบายนุ่มเด้งเนี่ย ผมว่าคู่นี้ก็โอเคนะครับ เพราะเนี่ยน้ำหนักมันอยู่ 3 เกือบ 300 กรัมนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่เวลาชั่งแล้วมันหนักนะ แต่ย้ำอีกทีว่าเวลา ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาวิ่งอ่ะมันเด้งจนน้ำหนักมันรู้สึกไม่ได้หนักมากนะครับ ย้ำนะครับ คลิปนี้ Nike ไม่ได้จ้างให้ผมมาพูดถึงนะครับ แค่อยากจะมาเล่าแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตลอด 100 กิโลมา happy นะครับ สภาพของตัว midsole เนี่ยยังอยู่ดีอยู่นะครับ ความนุ่มเด้งยังมีเหมือนเดิมนะครับใน 100 กิโลที่ผ่านมา 100 กว่ากิโลแล้วแหละ สภาพโฟมก็ค่อนข้างแบบ มีรอยอยู่บ้างนะอันนี้จริงๆแล้วก่อนถ่ายนี่ก็ล้างมาแล้วนะครับ <laughs> ล้างมาบ้างแล้วนะ ก็ถือว่ายังมีความนุ่มเด้งที่ดีนะครับ โอเคเลยนะครับ ตัวโฟมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสมกับเป็นโฟมตัวท็อปของ Nike เขานะครับ โซหรือว่าพื้นด้านล่างของเจ้า Invincible Run เนี้ยณตอนนี้100กว่าโลแล้วยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ มีความทนทานโอเคเลยนะครับ ยึดเกาะโอเคเท่าที่ผมใส่มานะ แต่บางคนบอกว่าเวลา วิ่งลุยฝนแล้วอาจจะมีลื่นบ้าง แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าลื่นอะไรกับรองเท้าคู่นี้นะ ยังโอเคนะครับกับตัวเจ้า Invincible Run นะครับ แต่ถ้าใครเห็นต่าง ถ้าลื่นจริงๆยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แต่ผมยังไม่ลื่นอะไรขนาดนั้นนะ ยังโอเคอยู่ สภาพตัวพื้นยังโอเคยังอยู่ดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้สึกอะไรนะครับ กับ100กว่ากิโลที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าสมกับชื่อของเขานะครับว่าเป็น Invincible Run นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะลุยๆนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ ไปไหนไปกันนะครับ ไม่พังง่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าเหมือน ผมเรียกว่าเป็นไอ้เจ้ารถถังของผมนะครับ นี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าใครเห็นต่างสามารถพิมพ์มาได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าวิ่งเพลินๆวิ่งกับเราได้เรื่อยๆนะครับ หยิบมาใช้ได้ทุกวันนะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนของดีไซน์ก็เท่าที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้ชอบมากนะกับดีไซน์ดูไปดูมาใส่ไปใส่มาก็โอเคนะกับสีนี้แล้ว คิดแล้วว่าโอเคคิดถูกที่เลือกสีนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกลังเลว่าจะซื้อสีขาวหรือว่าสี original ดีสุดท้ายผมว่าสี original เนี่ยมันโอเคนะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้ตัว Nike Zoom X Invincible Run ก็จะมีสีอื่นด้วยนะครับสีเขียวสะท้อนแสงก็สวยดีนะครับ สีดำก็โอเคนะครับแต่ผมว่าสีเนี่ยผมชอบสุดละก็ประมาณนี้ของเรื่องของดีไซน์นะครับส่วนของข้อดีข้อที่ผมชอบและไม่ชอบแล้วกันนะครับของรองเท้าคู่นี้ข้อที่ชอบเลยก็คือแน่นอนอยู่แล้วคือเรื่องของความนุ่มเด้งของโฟมนะครับการใส่แล้วรู้สึก protect เท้าเราได้อย่างดีนุ่มสบายนะครับหน้าเท้านี่ต้องบอกว่าบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่ Nike แล้วหน้าเท้าแคบผมว่าไปลองคู่นี้ดูนะรุ่นนี้ผมว่าด้าน toe box ด้านหน้าก็น่าจะพอโอเคนะไปลองดูได้นะครับถ้าใครอยากจะมีโอกาสได้ใส่รองเท้า Nike นะครับ ก็ประมาณนี้ลองไปลองดูเมื่อกี้ถึงไหนละเรื่องของสิ่งที่ชอบนะครับเรื่องของการใส่สบายนะครับ ความนุ่มเด้งนะครับ ดีไซน์นี้โอเคแล้วนะครับ ที่ชอบมากๆเรื่องของความนุ่มเด้งเรื่องของโฟมที่มาแบบ เต็มที่นะครับของตัว Zoom X นะครับ แต่สิ่งที่ไม่ชอบอาจจะเรื่องของ น้ำหนักนะครับแต่อย่างที่บอกนะน้ำหนักถึงแม้เขาหนักจริงนะครับแต่เวลาใส่แล้ววิ่งออกไป มันเด้งนะมันก็เลยไม่ได้หนักมากนะครับแต่ถ้าหากทำน้ำหนักได้เบากว่านี้อีกอาจจะ น่าสนใจมากขึ้นไปอีกนะต้องบอกว่าถ้าอาจจะเขาลดแบบลดโฟมตรงนี้ลดฟองน้ำตรงนี้เผลอๆมันอาจจะลดน้ำหนักลงไปได้อีกนะครับอยากเห็นตัว Invincible 2 เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่เป็นรองเท้าที่ถ้าพังแล้วผมก็ยังอยากจะซื้ออีกนะถ้าชอบแบบชอบการวิ่งวิ่งเรื่อยๆนะครับรอบชอบความนุ่มความเด้งนะครับแต่ต้องบอกว่ามันจะมีความรู้สึกถึงการวิ่งอยู่ บนโฟมบนนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้มีการสัมผัสถึงพื้นเหมือน รุ่นอื่นๆหรือรุ่นที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือรุ่น Nike React Infinity Run 2 นะครับคู่นั้นเนี่ยมันจะมีโฟมที่บางกว่านะก็จะรู้สึกเท้าถึงพื้นสัมผัสถึงพื้นได้มากกว่านะครับแต่คู่นี้จะเหมือนวิ่งอยู่บนโฟมเลยนะครับแต่ ให้ความนุ่มเด้งอย่างแน่นอนนะครับทุ่นแรงเลยนะครับสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับสั้นๆก็คือถ้าคุณมองหารองเท้าที่มีความนุ่มมีความเด้งนะครับใส่ได้ทุกวันนะครับใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับไม่ได้หมายเรื่องน้ำหนักมากนะครับลองไปลองคู่นี้ดูนะครับมันไม่ได้หนักมากนะแต่ใส่แล้วนุ่มเด้งจริงๆนะครับถ้าใครอยากลองสัมผัสตัวโฟม Zoom X ของ Nike ไปลองดูได้นะครับโฟมตัวท็อปของเขาโอเคนะครับตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ Nike ไม่ได้จ้างผมมาให้พูดถึงนะครับอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ารองเท้าคู่นี้ที่ผมซื้อมามันโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวของตัว Nike Zoom X Invincible Run กับ 100 กิโลนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีกิโลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าสภาพมันเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ทนนะครับ ทนเลยนะครับ สมชื่อเขานะครับ คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่ารองเท้าที่คุณใช้แล้ววิ่งทนทนวิ่งกับคุณได้เรื่อยๆ วิ่งได้ ทุกวันวิ่งได้ยาวๆเนี่ยมันคือ รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ สามารถพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเนี่ยผมก็จะสุ่มจับรายชื่อนะครับ เพื่อที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับกล่องเท้า keepinbox ไปนะครับ ยังไงตอบเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ